สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องสุดหล่อบ่อดิน วันนี้มาดูทีมงานสุดหล่อบ่อดินวิ่งงานกันครับผม รถเราก็จอดเข้าอู่เหมือนเดิมนะ รถเรายังไม่เสร็จก็มาดูทีมงานเขาวิ่งดินก่อนนะครับ เปิดคลิปมาคันแรกก็เป็นน้องหมีภูนะครับผม พบกับคันแรกน้องหมีภู ไปใกล้ไม่ได้นะครับผมฝุ่น ใส่งานเที่ยวนะครับผมเป็นงานถมแปลง ต้องหาที่หลบฝุ่นก่อนนะ ฝุ่นเยอะ รถวิ่งประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับผม ถือว่ารถ รถดิน รถวิ่งนี่เยอะนะ รถร่วมทีมงานนี้นะครับ อีกบุ้งกีหนึ่ง ปล่อยตัวได้ครับผม ไป ล็อกกี้สุดหล่อประจำทีมงานนะครับผมคันนี้ หล่อจริงๆนะ มาดูกันอีกคันหนึ่งครับผม กับเจ้ายักษ์เขียว เป็น Isuzu เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นะครับผม คันนี้ อ้าว มีการให้สินบนด้วย โอ้โห เปลี่ยนมุมดู เปลี่ยนมุมชมกันบ้างครับผม เพราะว่าตรงนั้นมันฝุ่นนะฮะ ฝุ่นเยอะเกิน นะครับผม มาอีกคันแล้วครับ เจ้าคุณปู่ แม่ คันนี้นี่ทีเด็ดเลยนะ นี่ โอ้ย เสียงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะ ทีมงานนี้นี่มีแต่รถหล่อๆเลยนะครับผม มาอีกคันแล้วครับ เจ้าคุณปู่ เจ ซี เอ็ม แม่ เสียงนี่เดินหอบมาเลยนะ สงสัยน่าจะเหนื่อยน่าดู อ่า ทำการปล่อยตัวได้ครับผมสำหรับเจ้ายักษ์เขียว แม่ คันใหญ่มาก คันนี้ก็ต่อออกจากอู่ช่างบิ๊กโคราชนะครับผม เขาต่อรถได้สวยจริงนะ อู่นี้ อ่าปล่อยตัวได้ครับผมสำหรับเจ้าคุณปู่หัวยาว หน้ายาวนะคุณปู่หน้ายาว เสียงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคันนี้นะ แม่ทีเด็ด ทีเด็ดของ ทีมงานสุดหล่อบ่อดินเลยนะครับคันนี้ นี่เสียง มาแล้วครับผมรถจานเงียบ รถเสียงเงียบ รถหล่ออีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้ก็สุดจริงสุดจัดนะครับผมคันนี้ รถหล่อประจำทีมงาน อ่ะมาแล้วครับผม เจ้าคุณปู่ เจ ซี เอ็ม ไปแล้ว อ่าครับผมคันต่อไปเป็น เจ้าโดมิเนเตอร์ เครื่องน่าจะสองร้อยสิบนะครับผมคันนี้ เป็นรถห้างนะครับผมรถห้างต่อใหม่ แม่ รถใหม่นี่ ดูยังไงก็สวยนะครับผมอะไรอะไรก็สวยไปหมดนะครับผมสำหรับรถใหม่ มาแล้วครับผม รถไฟรถหล่อของเสี่ยเจมส์ นี่ มาแล้วครับผม เจ้าโดมิเนเตอร์ แม่รถใหม่ดี ดูยังไงก็สวยนะ เจ๊เจี๊ยบสั่งลุย สวยงามนะครับ มีระบบลากลูกด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา คิวต่อไปของรถหล่อจานเงียบครับ รถหล่อเสียเงียบ สุดหล่อในทีมงาน ทำการปล่อยตัวได้ครับผม ใน เสียง นี่ มือ คันต่อไปครับผม รถหล่อเสียเจม อันนี้ก็ถือว่าเป็น สุดหล่ออีกคันนึงนะครับ ประจำทีมงานสุดหล่อบ่อดิน สมชื่อจริงๆนะฮะ สมชื่อทีมงานจริงๆครับผม สุดหล่อบ่อดิน มีแต่คันหล่อๆ มีแต่คันสวยๆเลยครับผม รถหล่ออีกหนึ่งคัน แต่ก่อนนี่คันนี้เขาใส่เป็นหมวกนะครับผม เขาใส่หมวก แต่คันนี้เขาบอก โอ้โห หมวกมันเชยแล้ว กระแสรถไฟกำลังมาเขาเลยไปจัดราวไฟของช่างเก่งหนองบุญมากมานะครับผม งานช่างเก่งนี้ถือว่าสวยนะครับผม สวยจริงๆนะ ยอมรับเลย ทำการปล่อยตัวได้ครับผม มาแล้วครับผม แน่หล่อจริงๆนะ ไปแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ